สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์นิกทุกคนนะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเรา เรียนเรื่องรูปร่างหรือ shape กันไปแล้วนะครับผม จากชั่วโมงที่แล้วนะครับวันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับรูปร่างหรือ shape มาสเตอร์ขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับ อ่าฮะอ่านักเรียนดูกันนะครับครั้งที่แล้วที่มาสเตอร์ให้เลือกภาพสิบภาพนะครับในการวาดรูปทรงครับทำไมเราถึงต้องวาด รูปทรงนะครับหนึ่งเลยเวลาเราวาดภาพประกอบในโปรแกรม Paint นะครับเราต้องเอารูปทรงพวกนี้มาใส่ก่อนเพื่อที่ให้เกิดเป็นภาพนั่นเองนะครับเรามาดูกันรูปทรงมีอะไรบ้างหนึ่งเลยสี่เหลี่ยมแบบด้านขนานสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมรูปว่าวสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับแต่หัน คนละอย่างหรือเรียกอย่างคือข้าวหลามตัดนะครับสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าสามเหลี่ยมมุมฉากห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมสิบเหลี่ยม วงกลมครึ่งวงกลมทรงกลมวงรีทรงกระบอกทรงกรวยเกลียวลูกบาศก์พีระมิด ดาวพระจันทร์เสี้ยวหัวใจนะครับรูปทรงพวกนี้นะครับจะใช้ในการประกอบการวาดภาพเห็นนั่นเองนะครับนักเรียนต้องเรียนรู้ก่อนว่ารูปทรงพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมของมาสเตอร์ก็คือเราต้องเอารูปทรงพวกนี้มาทำเป็นภาพนะครับ โดยทำลงในสมุดนั่นเองนะครับ เรามาดูกันรูปของมาสเตอร์นะครับ มีหลากหลายนะครับ ให้เราเลือก วันนี้มาสเตอร์อยากให้เราเลือกภาพทั้งหมดนะครับห้ารูปด้วยกัน เล่นดูนะ มีหลายภาพมาก เห็นไหมครับ ให้เราเลือกเนี่ยห้าภาพเนี้ยเลือกมาหนึ่งภาพ นะครับ พอเราเลือกมาหนึ่งภาพแล้วให้นักเรียนเขียน ขั้นตอนด้วยนะเราวาดภาพตามนี้เลย วาดลงในไหนครับอ่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ บางคนมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และมีโปรแกรม Paint แต่บางคนไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์มีแต่โทรศัพท์ มาสเตอร์ให้ทำฝึกวาดในสมุดแทนแล้วกันนะครับโดยให้เรียนวาดตามขั้นตอนนี้เลยและเขียนขั้นตอนมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยเลือกจาก ห้าภาพเนี้ย นะครับสี่ภาพเนี้ยเลือกมาหนึ่งภาพนะครับ ภาพไหนก็ได้เลือกมาหนึ่งภาพนะครับแล้วก็วาดนะครับลงในสมุดพอวาดเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งงานในไหนครับในห้องส่งงานที่มาสเตอร์นิกสร้างขึ้นนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญเลยนักเรียนอย่าลืมนะครับ นักเรียนต้อง แสดงขั้นตอนให้เห็นให้ชัดเจนครับขั้นตอนที่หนึ่ง เอารูปร่างอะไรมาใส่ครึ่งวงกลมมาใส่นะครับแล้วก็ลงสีให้เรียบร้อยลงสีให้เรียบร้อยด้วยนะครับนะครับ แค่นี้เองนะครับ หวังว่านักเรียนคงตั้งใจนะครับ ถ้านักเรียนอยากเก่งนักเรียนต้องลงมือทำนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับลูก แล้วก็เวลาออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญเลยเลือกนะครับ ภาพใดภาพหนึ่งเลือกมาหนึ่งภาพจากสี่ภาพนี้ แล้ววาดลงในสมุด โดยสี่ขั้นตอนนี้นะครับพร้อมลงสีให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคน